ดิฉันอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับการงานนะคะของท่านที่เกิดในราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพทอสค่ะ เทพทอสเป็นเทพแห่งสติปัญญานะคะ สื่อพลังว่าการทำงานในเดือนนี้จะเริ่มเบาขึ้นกว่าเดือนก่อนๆที่ผ่านมานะคะ คุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์หลายๆเรื่องได้พร้อมกันนะคะ แล้วก็แม้ว่าคุณจะมีงานฉุกเฉินเข้ามาแบบด่วนๆไม่ได้คาดคิดเนี่ยคุณจะค้นพบว่าตัวเองสามารถจัดระเบียบงานตรงนั้นได้อย่างดี แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำงานรุล่วงได้ทีละเรื่องทีละเรื่องจนสำเร็จผลนะคะ เดือนนี้คุณจะพบว่าคุณจะมีเซนส์แล้วก็มีรางสังหรณ์มากเป็นพิเศษนะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในเรื่องของเซนส์และรางสังหรณ์ตรงนั้นนะคะ และทำสิ่งใดด้วยความมั่นใจนะคะ สิ่งดีๆก็ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ การเงินนะคะก็จะพบคนช่วยเหลือค่ะ เรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ก็จะพบว่ามีผู้ใหญ่เพศชายผิวขาวรูปร่างท้วมๆออกสันทัดนิดนึงนะคะ จะมาช่วยเหลือการเงินที่ติดขัดของคุณให้เบาลงนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ อาจารย์เตือนว่าให้ระวังค่ะ ระวังรถไฟจะชนกันในรายที่คนที่มีหลายๆคนนะคะ ในสต็อกเยอะๆเนี่ยนะคะเพราะว่าคนโสดเนี่ยจะเสน่ห์แรงมากเป็นพิเศษนะคะ มีคนให้ความสนใจเยอะนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยคนรักจะนำลาภผลเงินทองมาให้ด้วยนะคะค่ะเราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ